การผลิตข้าวฮางเป็นภูมิปัญญาการเก็บรักษาข้าวของชาวบ้านในภาคอีสานที่เกือบจะถูกหลงลืมไปแล้ว แต่เมื่อมีการวิจัยพบว่าข้าวฮางมีคุณค่าทางอาหารมากมาย และก็กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มของผู้รักสุขภาพ เกษตรกรที่บ้านหนองกินเพนตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้รวมกันเป็นกลุ่ม และรื้อฟื้นการผลิตข้าวฮางขึ้นมาอีกครั้งแต่เพิ่มขั้นตอนการนำมาเพาะให้งอก เช่นเดียวกับการทำข้าวกล้องงอกเพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวหอมมะลิให้สูงขึ้น การผลิตข้าวฮางงอกเริ่มจากการนำข้าวเปลือกหอมมะลิมาล้างน้ำให้สะอาด และแช่น้ำทิ้งไว้ สิบแปด ชั่วโมง ใส่ถุงปุ๋ยทิ้งไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ส่วนจมูกข้าวงอกไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นนำข้าวเปลือกที่เพาะงอกแล้วไปนึ่งในหวดสำหรับนึ่งข้าวเหนียวนาน เจ็ด นาที เพื่อหยุดขบวนการงอก แล้วนำไปตากแดดจัดๆสองแดดให้แห้งสนิทซึ่งจะสามารถเก็บรักษาในรูปของข้าวเปลือกได้นานเป็นปี แต่หากจะจำหน่าย ทางกลุ่มจะนำไปสีด้วยเครื่องสีข้าวกล้อง แล้วบรรจุถุงจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท โดยขณะนี้มีกำลังผลิตเดือนละประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัม ส่วนใหญ่จะสีและจำหน่ายให้หมดทันที เพราะข้าวฮางงอกที่สีแล้วจะมีอายุการเก็บรักษาได้ประมาณ สาม เดือนเท่านั้น
ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับจาก หน่วยงานราชการต่างๆ ซื้อไปรับประทานแล้วกลับย้อนกลับมาซื้ออีกบอกว่าข้าวมีคุณภาพดีรับประทานแล้วมี วิตามินสูงมีทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
เพิ่มมูลค่าได้เยอะได้เยอะนะครับอย่างปกตินะข้าวข้าวสารเนี่ยนะมันก็กิโลละสามสิบสี่สิบบาทนะฮะถ้ามาทำแปรรูปเป็นข้าวฮางข้าวข้าวงอกอะไรนี่นะมันก็จะได้เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะต่อกิโลนะต่อกิโล
กิจกรรมดังกล่าวเป็นการสร้างตลาดข้าวให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยไม่ต้องพึ่งพาการจำหน่ายข้าวให้กับโรงสี และเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับแม่บ้านเกษตรกรได้เป็นอย่างดีอีกด้วย